เปิดวาร์ปคอนโด 137 ล้านบาท ตอบโจทย์ชีวิตสุด glam ที่สโคปหลังสวน พร้อมเปิดตัวยูนิตสุดพิเศษ อยากมีบ้านโว้ยวันนี้แอดพาเพื่อนๆมาอยู่กับคอนโดระดับอัลตราลักชัวรี่ย่านหลังสวน ซึ่งเป็นทำเลที่ดินราคาที่สูงที่สุดในประเทศไทย งานนี้ก็เผยยูนิตพิเศษ 2 ห้องนอนเลเยอท์ใหม่ ขนาด 166 ตารางเมตร มี space ปรับเป็นห้องต่างๆ ที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์เราได้ พร้อมตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์แบรนด์ระดับนานาชาติ ที่คัดสรรโดยโทมัสยูนฮันเซน แถมยังเพิ่มเสน่ห์ด้วยเซ็ตเครื่องเสียงคุณภาพแบรนด์เครื่องเสียงระดับ high-end จากฝรั่งเศส ที่นำมาเป็นข้อเสนอสุดพิเศษมูลค่าเกือบ 300,000 สำหรับผู้ที่ซื้อยูนิต 1 ห้องนอน และโอนภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะ ไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้ นั่นก็คือส่วนกลางขนาดใหญ่ถึง 2,500 ตารางเมตร มาพร้อม facility ที่หลายๆคนใฝ่ฝัน เติมเต็มไลฟ์สไตล์ของเราได้เต็มที่ พร้อมบริการสุดพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นบริการทำความสะอาดแต่ละยูนิต 3 ครั้งต่อสัปดาห์ บริการฝากดูแลสัตว์เลี้ยง รวมถึงบริการอาบน้ำตัดขนแบบมืออาชีพค่ะ แล้วคุณจะตกหลุมรักสโคปหลังสวน ที่ตอบสนองความต้องการที่แท้จริงของการใช้ชีวิต